สวัสดีครับ ผมอาร์ตจิตรกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Nissan Intelligent Choice ต้อง Emperor นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Navara นะครับ 2.5 นะครับผมเป็นตัว Carry Boy นะครับ เราติดตั้ง Carry Boy มาให้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปดู detail รายละเอียดภายในรถกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับดูกันก่อนนะครับกุญแจนะครับโชว์ให้ดูเลยครับ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับแล้วก็เป็นกุญแจแบบไขนะครับผมมาดูนะครับขอบประตูรถคันนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็เป็นสีเทานะครับ ที่เป็นเทาเงานะครับ แล้วมาพร้อมนะครับลายนะครับที่เป็นลายเหมือนลายไม้นะครับ แต่เป็นพลาสติกนะครับ ก็สีดำสวยงามนะครับ รวมถึงมีเบาะหุ้มมาด้วยนะตรงนี้นะครับ และเป็นลายปักแบบสีทองนะครับ ให้ความหรูนะครับ แล้วก็ความสปอร์ตนะครับ มาดูในส่วนต่อไปกันบ้างนะครับ เรือนไมล์คันนี้นะครับ คันนี้นะครับมีกุญแจไขให้ด้วยนะครับ และก็ยังเป็น Engine Start คือรีโมทนะครับ ก็เหยียบเบรกเหมือนเคยครับ Engine นะครับ กด Start Stop ทีหนึ่ง นะครับ ฟังเสียงรถดีๆนะครับผม คันนี้เป็น Navara 2.5 นะครับ เครื่องนะครับ 190 แรงม้านะครับ ค่อนข้างจะแรงมากนะครับ ฟังเสียง ครับ คันนี้คือสุดมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Navara นะครับ โอเค ดูในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างนะครับ เรือนไมล์คันนี้นะครับ เป็นแบบอนาล็อกทั้งซ้ายและขวานะครับ ที่จะเป็นดิจิตอลนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ จะเห็นได้ก็จะมีค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เวลานะครับ หรือค่าอุณหภูมิต่างๆนะครับ ภายนอกรถนะครับ ก็อยู่ที่ 38 องศานะครับ ว่าคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับ คันนี้นะครับ วิ่งไปทั้งหมด 98,000 นะครับ 406 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งน้อยมากๆนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นปี 2562 นะครับผม ซึ่ง 2 ปีแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็คือวิ่งแค่ 98,000 นะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับเจ้าตัวเป็นรถกระบะด้วยนะครับ และเป็น 4 ประตูนะครับ ก็น้อยนะครับ น้อยมากๆ เพราะรถใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับ คันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบมี cruise control นะครับ แบบ 3 ก้าน multifunction นะครับ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ 2 อันนะครับ นี่ครับแอร์แบ็กครับ และตรงของคอนโซลคนนั่งนะครับ ก็มีแอร์แบ็กเหมือนกันนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นแบบหนังหุ้มนะครับ หนังนะครับจะทำให้ขับสบายขึ้นนะครับ เวลาจับนะครับค่อนข้างจะมีน้ำหนัก หรือมีสัมผัสกับการจับมากขึ้นนะครับ นี่แหละครับข้อดีของพวงมาลัยหนังนะครับ ต่อไปครับเป็นระบบ control ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งเปิดน้ำมันนะครับ ปรับนะครับ trip reset ต่างๆ ไม่ว่าจะค่าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการวิ่งนะฮะ แล้วก็ยังมาส่วนของไฟที่เป็นดิจิตอลนะครับ เลือกเปิดปิดนะครับ ลดแสงนะครับภายในหน้าจอได้นะครับ กดลดลดนะครับ กดเพิ่มหน้าจอก็สว่างขึ้นนะครับ คันนี้นะครับ ตรงที่กดเปิดประตูนะครับ หรือตรงที่กดเปิดหน้าต่างนะครับ ล็อกประตูต่างๆนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของไฟฟ้านะครับ ระบบ control ด้วยไฟฟ้าหมดนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปดูในส่วน ของคอนโซลกลางรถกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ คอนโซลกลางรถครับ อย่างแรกครับรูแอร์ทางซ้ายสุดนะครับผมจะเป็นแบบ 360 องศาหมุนนะครับรอบตัวเองได้นะครับ ปรับความเย็นนะครับ ปรับรอบตัวเองได้เต็มที่เลยครับ ส่วนคอนโซลกลางนะครับเป็นแอร์แบบเลือกนะครับ จะหันซ้ายกับขวาได้อย่างเดียวนะครับ จะหมุนไม่ได้นะครับ เพราะเป็นสี่เหลี่ยมปกตินะครับ มาพร้อมคอนโซลที่อยู่ข้างบนนะครับ คอนโซลที่อยู่ข้างบนนะครับ ไว้ทำอะไรนะครับ วางโทรศัพท์วางของได้ต่างๆ ข้อ 1ทำไมถึงวางโทรศัพท์ นี่ครับ power outlet นะครับ ไว้ชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสะดวกสบายเนาะกับเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับ ยังมีมาพร้อมแอร์ทางขวาสุดนะครับของคนขับนะครับตอบโจทย์มาก เพราะว่าคนขับมักจะร้อนนะครับผมคันนี้นะครับมีคาเมล่านะครับหรือกล้องหลังนั่นเอง นะครับนี่ครับกล้องหลังนะครับ กล้องหลังแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่ากล้องหลัง 360 องศานะครับผมก็สามารถมองรอบรถได้นะครับนี่ครับจะมีค่าต่างๆบอกหมดเลยนะครับกล้องชัดมากนะครับ เมนูต่างๆนะครับก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็นบลูทูธต่างๆนะครับและคันนี้มาพร้อม Navigator นำทางนะครับหรือ Map นั่นเอง และมีระบบนะครับขับขี่แบบ Eco Car ด้วยนะครับ เท่ากับว่า 2,500 คันนี้นะครับรอบนะครับขับไม่ถึง 2,000 รอบหรือ 3,000 รอบนะครับก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับไปกันต่อครับในส่วนของแอร์นะครับ แอร์คันนี้นะครับผมเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับที่มันเป็นดิจิตอลเนี่ยคือตัวแค่วัดค่านะครับตัวอื่นเป็นระบบสัมผัสแบบอนาล็อกทั้งนั้นนะครับก็จะกดปุ่มลบปุ่มบวกนะครับค่าต่างๆจะแสดงขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับก็ชัดเจนในการปรับนะครับมาพร้อมนะครับแอร์นะครับที่ซ้ายกับขวาสามารถแยกค่ากันได้นะครับก็สะดวกจริงๆผมชอบมากแอร์แบบนี้เพราะว่าบางทีผมร้อนนะครับผมอยากจะปรับแอร์ให้มันลดลงนะครับคนซ้ายก็จะหนาวไปด้วยนะครับ เราก็แค่ปรับแค่โซนของเราได้ครับถ้าเป็นตัวนาวาร่าคันนี้นะครับแอร์แบบนี้ดีมากๆนะครับตอบโจทย์จริงๆนะครับต่อไปไปดูของ power outlet อีกนะครับมี power outlet ให้นะครับ สำหรับคนนั่งทางซ้ายที่จะชาร์จแบตนะครับก็เต็มที่นะครับมาพร้อมนะ AUX นะครับหรือ USB ด้วยเสียบได้เต็มที่นะครับที่ชาร์จแบตเท่ากับว่ามีอยู่กี่รูกันเนี่ยฮะ4รูนะครับผมโอ้โหเยอะจริงๆนะครับชุดเกียร์คันนี้นะครับ ไม่มี Paddle Shift นะครับหรือเขาเรียกว่าเกียร์แบบ Steptronic นั่นเองนะครับก็มีปุ่มบวกลบนะครับ สามารถ control ได้เกียร์คันนี้ run ได้ถึง 7 speed นะครับฟังไม่ผิดนะครับ 7 speed นะครับค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนาวาร่าคันนี้ใหม่ด้วยแรงด้วยนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับลืมบอกนะครับสำหรับเจ้าตัวนาวาร่าคันนี้มันเลยแรงนะครับมีที่วางน้ำให้ 2 จุดนะครับวางได้เต็มที่เลย 2 แก้วนะครับแล้วมาดูในส่วนของที่เก็บของกันบ้างนะที่เก็บของครับค่อนข้างจะลึกนะครับไม่กว้างมากนะครับไม่ใหญ่มากแต่ลึกนะครับแล้วมาพร้อม power outlet อีกอันนึงนะครับโอ้โหจะชาร์จแบตกันไปถึงไหนนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับตัวชาร์จเยอะมากนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ กำลังไฟฟ้าของ power ก็ 1.2 นะครับวัตต์นะครับก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะครับ ว่าคันนี้เป็นเบาะแบบไหนนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเรานะครับไปดูในส่วนข้างล่างนี้กันบ้างนะครับ ตัวปรับหรือ control เบาะที่นั่งนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบใช้มือนะครับ ก็นี่ครับกดได้นะครับปรับนะครับเออะไรก็เป็นอนาล็อกนะครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะ แบบนี้สะดวกนะครับ ปรับเบาะได้รวดเร็วดีนะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เบาะคันนี้นะเป็นเบาะนะครับ หนังทั้งอันนะครับ ไม่เป็นหนังกลับนะครับ ไม่เป็นหนังกำมะหยี่นะครับ เป็นหนังล้วนๆนะครับ ก็มีลายนะครับลายปะเป็นลายทองนะครับ ผมก็ให้ความสปอร์ตแน่นอนนะครับ มาพร้อมเบาะปะจุดตรงกลางนะครับโซนนี้นะครับเบาะให้ความสปอร์ตมากนะครับ เป็นเบาะสปอร์ตนะครับ นั่งสบายขับไกลดีนะครับเบาะสปอร์ตมาดูคอนโซลหลังกันบ้างนะครับโอเคเบาะนะครับเป็นแบบ 3 แถวนะครับผมก็นั่งสบายเบาะเป็นเบาะหนังนะครับดีไซน์ลายเอกลักษณ์เหมือนข้างหน้าครับมีลายปะนะครับแต่นั่งสบายแน่นอนครับยืนยันการันตีนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าเพดานนะครับค่อนข้างจะสูงเลยนะครับค่อนข้างจะสูงเลยนะครับผมนะครับส่วนสูงของผม 175เซนติเมตรนะครับผมก็นั่งสบายนะครับนั่งสบายจริงๆนะครับสำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้นะครับมาพร้อมแอร์ข้างหลังนะครับเป็นคู่นะครับเพื่อทำให้คนข้างหลังนั่งและเย็นขึ้นนะครับไม่ร้อนนะครับแอร์กระบะที่จริงแล้วส่วนใหญ่จะมีแต่ข้างหน้านะแต่คันนี้มีข้างหลังให้ด้วยนะครับก็ครบวงจรแหละครับสำหรับเจ้าตัวนาวาร่าคันนี้กระจกอันนี้นะครับไม่ใช่กระจกธรรมดานะครับเป็นกระจกที่ดูในส่วนของเข็มทิศได้ด้วยนะครับว่าเราอยู่ทิศไหนนะครับกระจกนี้ดีมากๆนะครับผมครับเครื่องนาวาร่านิสสันนะครับเป็นเครื่อง 2,500 cc นะครับอัตราการเร่งหรือแรงม้านั่นเองอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับผมค่อนข้างจะแรงเลย แล้วมาพร้อมเทอร์โบด้วยนะครับคันนี้ขับ 2 นะ เห็นไหมเอ่ยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับตัวน็อตนะครับน็อตที่ดีมือ 2 นะครับต้องไม่มีรอยไขนะครับเพื่อการันตีว่ารถไม่เคยผ่านการชนมาก่อนเนาะ ไปดูที่การรับรองกันบ้างว่าทำไมผมกล้าพูดว่าไม่เคยชนนะครับ1เม็ดอาร์คข้างบนนะครับเม็ดอาร์คข้างบนนะก็อยู่สวยเรียงกันสวยงามนะครับแล้วก็มีมอกนะครับที่รับรองและการันตีว่าไม่เคยชนเพราะถ้าชนมอกที่ติดมากับศูนย์นะครับจะไม่อยู่นะครับ คันนี้นะครับผมมาพร้อมไฟ LED นะครับผมนี่ครับเห็นไหมเอ่ย LED นะครับไฟ full projector นะครับนี่ครับหลอดตรงนี้ครับคือโปรเจคเตอร์นะครับก็สว่างแน่นอนนะครับในช่วงของไฟตัดหมอกข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟไฮโดรเจนนะครับมองสบายแน่นอนเนาะไฮโดรเจนขับอยู่ในที่มืดๆนะครับรถเราสูงไฟตัดหมอกสำคัญนะครับเพื่อเห็นช่วงล่างได้ดีขึ้นนะครับ ไปดูในส่วนของขอบยางกันบ้างนะครับก็ขอบยางเป็นขอบ 18 นะครับคันนี้แม็กนะครับเป็นเหมือน Royal Alloy นะครับแม็กสวยนะครับโลโก้นะครับนิสสันโครเมียมนะครับมาพร้อมโช้คนะครับดูเบ้าโช้คกันหน่อยนะครับโช้คดำจากโรงงานนิสสัน 100% นะครับไม่มีการตกแต่งอะไรนะครับโช้คนิสสันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นโช้คที่ดีนะครับ เครื่องครับเป็นรุ่น VGS 2.5 นะครับ DDTI Turbo นะครับ ก็เป็นรถที่ดีมากๆนะครับสำหรับเครื่องเทอร์โบนะมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างนะครับเรียงสวยงามไหมครับรถ 2 ปีคุณภาพดีแบบนี้นะครับเหลือแค่คันเดียวในโชว์รูมนะครับเหลือแค่คันเดียวในโชว์รูมที่เป็นนิสสันยูสคาและไมล์น้อยนะครับและ 2 ปีเอง นะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยนะครับการันตีว่าไม่เคยชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีเก็บนะครับก็เก็บง่ายนะครับเราเช็คเองที่บ้านได้นะข้างหลังนะครับมาพร้อมกระบะที่กว้างกว้างมากๆนะครับอัดได้ถึง 4-5 คนเลย นะครับยางครับเป็นยางที่ใช้ได้เลยนะครับเป็น AT20 นะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยนะไม่ใช่ยางสำรองนะครับแต่เป็นยางที่สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับถ้าเกิดยางแตกยางรั่วอะไรขึ้นมานะครับเปลี่ยนยางได้เลยนะครับลิ้นนะครับหรือชุดแต่งต่างๆภายในรถนะครับเป็นของนิสสันนะครับทุกอย่าง warranty ต่างๆเป็นของนิสสันนะครับสามารถใช้ต่อได้เลยนะ warranty ไม่ขาดต่อไปนะครับไปดูส่วนของคู่มือนะครับและหนังสือรับรองดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมไปแล้วมาดูกันเลยครับนี่ครับผมนี่คือสมุดนะครับรับรองการันตีเราซื้อนาวาร่าจากผู้ขายจริงนะครับคันนี้นะครับมีผู้ขายนะครับประวัติรถคันเก่าเราก็มีนะครับคันนี้เช็คสภาพตรวจสภาพเรียบร้อยนะครับและไม่มีการโอนลอยหรือสวมทะเบียนแน่นอนนะครับรถรับมาตามกฎหมายถูกกฎหมายนะครับรับรองการันตีได้จากกรมขนส่งทางบกนะครับโอเคครับผมสำหรับโปรโมชั่นของ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนนานถึง 72 งวดนะครับหรือ 72 เดือนฟรีพรบนะครับฟรีประกันภัยนะครับผมฟรี door to door ส่งถึงที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับเราส่งถึงมือคุณแน่นอนนะครับและยังมีในส่วนของการฟรีเคลือบแก้วนะครับ 10,000 บาทนะครับยังมีในส่วนพิเศษที่สุดของนิสสันนะครับย้ำนะครับว่าพิเศษที่สุดเพราะว่าออกรถกับเราเนี่ยมีสิทธิ์นะครับลุ้นรับมอไซค์คลาสสิกสโคบดิเอ็มเพลเลอร์นะครับเจ้าเสือดำนั่นเองหรือทิชนิก้าแบล็กลุ้นรับนะครับย้ำว่าลุ้นรับนะครับมูลค่าสูงถึง 79,000 บาทนะ โอเคสำหรับใครนะครับที่อยากจะ test drive โชว์รูมของนิสสัน Intelligent Choice นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.นะครับถึง 17:30 น.นะครับหรือใครนะครับที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้ที่ 02 ครับ 413 4446 นะครับจะมีพนักงานของ Nissan Intelligent Choice นะครับคอยตอบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะครับเรื่องดาวตารางผ่อนต่างๆนะครับเราคุยให้หมดนะครับเรามีเพจนะครับหรือแคตตาล็อกรถออนไลน์ของเราเพจนะครับ Facebook นะครับ Nissan Intelligent Choice นะครับ Emperor นะครับรถ Nissan Used Car คุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับต้อง Nissan นะครับคันนี้นะครับโอเค ตอนนี้นะครับผมใครนะครับที่อยากจะขายรถให้เรานะครับเรารับทุกคันนะครับผมตอนนี้นะครับทาง Nissan Intelligent Choice นะครับต้องการขยายกิจการให้กว้างขึ้นนะครับเรารับไม่อั้นนะครับขอให้คุณมานะครับโอนเงินภายใน 24 ชั่วโมงแน่นอนนะครับรถจะไม่มีการโอนลอยหรือสวมทะเบียนแน่นอนนะครับและยังไม่หมดนะครับใครที่ไม่กล้าจะมาขายเพราะหนึ่งกลัวเรื่องไฟแนนซ์นะครับยังติดไฟแนนซ์ติดธนาคารนะครับเรายินดีจะปิดให้คุณนะครับด้วยเงินสดนะครับให้คุณไปเลยนะครับเพื่อรับรถของคุณมาเป็นของเรานะครับถ้าใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 086 ครับ 366 ครับ 7452 นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตและ Nissan Intelligent Choice Emperor ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Taking L's, they taking L's, I never wanna be them. Got your bitch beside me, she just asked me what a bean is. Put a number in my.